ตั้งกล้องไลฟ์สดอยู่นี่
ทำไมกล้องตั้งไม่ได้
โอ้ย ทางกล้องก็ไลฟ์สดก็เฮ็ดยากยากตัวนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง คือบ่เห็นคอมเมนต์เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ สาวน้อยเสด็จแบนที่เปื่อยน้อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย แต่ว่ามันคือเป็นจั่งใดนะ ไลฟ์สดบ่ได้คือเก่าวะ ตั้งกล้องยากยาก เอามาแล้ว เล่นอยู่ไอ้อำเภอเปื่อยน้อยครับพี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยอยู่ขอนแก่นทั้งสองวงเนาะครับ วงเสด็จแบนอยู่เปื่อยน้อย วงใหญ่อยู่ตำบลศิลานะครับ ขอนแก่น มหกรรมสาวน้อย ใกล้ไสไปหั้นเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
ใจอ้าย ฮักเขาแพงเขา หนักหรือเบาให้เจ้าก้าวผ่าน เบิ่งกัน แยงกัน ทำหน้าที่ฮักกันหลายๆ มื้อใดอยากกินข้าวปลา ก็จั่งพาเข้ามายามอ้าย ฮักแพงคือเก่า บ่ว่าฐานะใด อ้ายก็คืออ้าย เป็นใจเสมอมา เป็นเกียรติอ้ายได้อกหัก เป็นเกียรติฮักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมาย สิหมายซาไปว่าเคยฮักน้องลา คันเป็นตายก็ตาหลับแล้ว คนผู้หายอยู่แต่ไฮ่อยู่แต่นา ดีใจนำคักที่บ่อาจห้ามน้ำตา ก็ให้ถือเสียว่าเป็นน้ำสังหลังรักจากใจอ้าย โอ้ ดีใจนำเด้อน้องลา โอ้ อ้ายดีใจนำเด้อ เป็นเกียรติหลายที่อ้ายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมาย สิหมายซากไว้ว่าเคยฮักน้องหล้า คันแม่นตายก็ตาลับแล้ว คนผู้ฮ้ายอยู่แต่ไฮ่อยู่แต่นา ดีใจนำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตา ให้ถือเสียว่าเป็นน้ำสังหลังรถจากใจอ้าย เป็นเกียรติหลายที่อ้ายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยฮัก
ระวังเหยียบสายมัน
หัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมาย สิหมายซาไปว่าเคยฮักน้องหล้า คันแม่นตายก็ตาลับแล้ว คนผู้ฮ้ายอยู่แต่ไฮ่อยู่แต่นา ดีใจนำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตา ก็ให้ถือเสียว่าเป็นน้ำสังหลังรถจากใจอ้าย ดีใจนำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตา ก็ให้ถือเสียว่า ถือเป็นน้ำสังหลังรถจากใจอ้าย ฮักแพงเก่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ โดนๆ ไลฟ์สดเทื่อหนึ่ง มื้อนี้อยู่เปือยน้อยนะครับพี่น้อง
เต็มใจเสมอ
สาวน้อยสะเดิดแบนด์กำลังตั้งกอง
สวัสดีค่ะ เจ้าภาพใหญ่ใจดีค่ะ คุณกุสุมาใจดี สวัสดีทักทายพี่น้องหน้าฮ้านหน้าเวที ทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ฮอนแอวอยู่ไผไกลก็ได้
สถานที่ดีนะครับพี่น้องเนี่ย
ยินดีต้อนรับนะคะ แขกผู้มีเกียรติที่เดินทาง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวน้อยสะเดิดแบนด์ คืนนี้ที่เปือยน้อยเด้อพี่น้อง เปือยน้อย นี่ครับ กำลังตั้งกองกัน
ไปอยู่ต่างแดน คิดถึงแฟนสาวศรีสะเ
มันก็อยู่สูงมันตีถึงนี่ติ ฮะ
จากกันไป จะสุดเขต ตกน้ำ
ชุดนี่ก็คือชุดสาวน้อยเสด็จแบนนะพี่
ให้แยกทาง ที่เป็นคนรวยน้องมันจนเลยสำคัญวันนั้นเราต่างชั้น พ่อแม่ท่านจึงไม่ชอบ น้องรู้ตัวดี
อยู่อำเภอเปือยน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาแลงผู้ใดอยู่ใกล้เปือยน้อยเด้อ มาเบิ่งสาวน้อยเสด็จแบน ผู้ใดอยู่ทางอำเภอเมือง ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่อยู่บ้านนี่หยังล่ะ อยู่ตำบลศิลาเนาะครับเนาะ มื้อนี้สาวน้อยอยู่ขอนแก่นทั้งสองวงนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ นานๆ ทีไลฟ์สดทีหนึ่ง ปีละเทื่อนะครับ นานๆ ทีไลฟ์สดทางยูทูบ
ขอให้พี่หวนคืนมา สาวเมืองศรีคอยท่า สัญญาที่เราน้องยังจำได้ วัดปากกำแพง
สามกับรถแห่ มื้อนี้งานออกงานสามหม่อง สามกับรถแห่ แม่นอยู่ รถแห่ก็อยู่ขอนแก่นคือกัน มื้อนี้สาวน้อย อีกเดือนหน้านี่สี่เนาะครับ รถแห่สอง วงใหญ่หนึ่ง สเตจแบนด์หนึ่ง คือเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไปถึงงานก็เกือบเต็มเดือนนะครับ บ่ว่าสิเป็นสาวน้อยสเตจแบนด์ บ่ว่าสิเป็นรถแห่ บ่ว่าสิเป็นวงใหญ่นะครับ เริ่มตั้งแต่พฤศจิกาเป็นต้นไปนี่งานหลายแล้วครับพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางเปือยน้อยหนองสองห้องเนาะครับ โซนนี้ก็มาเบิ่งสะเดิดแบนด์เนาะครับ สาวน้อยสะเดิดแบนด์คืนนี้ พี่น้องอยู่ทางอำเภอเมือง ทางพุ้นละสิไปอุดร ก็ไปเบิ่งวงใหญ่เนาะครับ คือทางตำบลศิลาเนาะ ขอนแก่นเนาะครับ อันนี้ก็ขอนแก่นคือกัน เปือยน้อยเนาะครับ
จะได้นะครับ ได้สายเอาวัดปะล่ะ อยู่ในสเตทบล็อกใส่อยู่ เดี๋ยวผมเอาสายผมไปก็ได้ ต่อพ่อไปเลย ครับ ง่ายๆ เนี่ย
อยู่บ้านผมหมดเลยครับ เออ เอารถคันนั้นขึ้นลงไปจังซั่น
ไอ้ก็อาจจะอยากเปิดเพลงครับ
นะครับ ก็คือเอา LR ผ่านไปอีกนะ
โยนสายเลย โยนสายออกเลย
อันนี้ก็ได้
แต่มันบ่พออยู่แล้ว
กำลังตั้งเครื่องดนตรี
บอกผมไล่เลยนะ ครับ เพราะว่ามันต้องผ่านมิกแหละ ถ้าน้องผมมันก็
ผู้จัดการท่านมาอยู่ ผู้จัดการเอ๊ะ
เดี๋ยวจะเอา
กำลังหากับข้าวกับน้ำมาเลี้ยงลูกทีม
เดี๋ยวผมยกไปเฉพาะมอนิเตอร์ออก ดึงมอนิเตอร์ออกมาเสียบไกลเลย หาได้นะ หาที่เป็นบอกว่าไง แค่ได้พ่อเบียดนะ สี่ก็ แม่นบ่นี่ สี่แล้วก็ PA 2 แม่น ท่านเอาที่ตั้ง ผมมาเสียบง่ายเลยบ่ได้ ผมได้
ยกเกือบเสียบสองสาม
บ่ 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 เรื่องมันนี่ อันนี้ผมเปิดเลย
อยู่บ้านผมเลย อยู่ไส อยู่เปือยน้อยบ่ครับพี่น้อง อยู่เปือยน้อยเด้อ ผู้ใด FC สาวน้อย อยู่อำเภอเปือยน้อย หนองสองห้องแถวนี้ก็มานี่ละ มาให้กำลังใจสะเดิดแบนด์นะครับ
มันหายแล้ว หูแล้วมื้อนั้นเป็นไฟ
หลายปีแล้ว 7-8 ปีแล้ว อันนี้เอียงไหมนี่
เล่นพอต้องบ่อย
ถ้าไม่เอียง
ภาพบ่ชัด มันเป็นมั่วๆ เลยเด้อบ่ติ สัญญาณมันเป็นนำสัญญาณเนาะ สัญญาณบ่ค่อยดี เนี่ยสัญญาณเริ่มสะดุดสะดุดแล้ว เป็นนำสัญญาณเด้พี่น้อง สัญญาณบ่ดีว่ะ สัญญาณเริ่มกระตุกกระตักแล้ว เน็ตถูกนะครับพี่น้อง เน็ตเดือนละ 100
น้ำตาบ่แม่นน้ำฝนค่ะ หัวใจคนบ่แม่น พิเศษให้คนอกหักค่ะ พิเศษให้คนโดนทิ้งในค่ำคืนนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ งานร่วมกับเพจน้องไฟวันกันเร็วด้วยนะคะ
อยู่หน้างาน พระธาตุว่างไหมครับ อยู่หน้างาน อยู่เปือยน้อยนี่แหละครับ จักนี่แหละ อยู่หน้าวัดนี่แหละ นี่วัดนี่ยังนี่ เนี่ยอยู่หน้าวัดนี่แหละ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ภาพอาจสิบ่ชัด มันเป็นสะดุดสะดุดอยู่ เป็นนำเน็ตเนาะครับ เน็ตบ่ดี ก็อยู่ข้างริม อยู่ข้างบึงนี่ครับพี่น้อง นี่บึง เป็นบึง เป็นหนองน้ำอยู่ข้างโรงพยาบาลนี่แหละพี่น้องนี่ นั่นอยู่นั่นก็เป็นโรงพยาบาลเปือยน้อยนะครับ มาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้อง อยู่เปือยน้อย สาวน้อยสะเดิดแบนด์ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตั้งกล้องแล้วก็สิได้เช็คช่องเช็คซาวด์นะครับ ฝนบ่ตกอยู่พี่น้อง ฟ้าไม่ตกเลย แต่ว่าสิริน รินตั้งแต่ช่วงมาฮอดทีแรก แต่หัวค่ำรินอยู่ รินปอกๆ แป๊กๆ อยู่ แต่ว่าบ่ตก วันนี้ฟ้าเปิดแล้ว ฟ้าแจ้งเปิดแฟลชแล้ว